<laughs> มาเหลือกตามอง FC คะแม่อ้อมจะเป็นลม คือ เนี่ยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะเล่าให้ FC ฟัง คืออย่างนี้ค่ะ คือหลบฝนเนี่ยเริ่มมีแผลขึ้น มีแผลขึ้นอย่างที่แม่อ้อมให้ FC ดูนะคะ แม่อ้อมก็เลยโทรไปคุยกับหมอ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอตัวอาหารที่ test เนี่ย ถุงที่สองมันพอมันเริ่มใกล้ๆจะหมด หลบฝนก็มีแผลตรงใต้คอ นิดนึงนะคะ ซึ่งมันเริ่มขึ้นแล้ว ทีนี้แม่อ้อมก็เลยคุยกับหมอ หมอบอกถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็คือให้หยุดอาหาร พอหยุดอาหารปุ๊บ โอเค แม่อ้อมก็เลยไปเอา ตากลมๆน่ารักไหมล่ะคะตากลมๆแม่อ้อมก็เลยให้กินอาหารตัวเดิม คือเป็น Smart Heart รสเนื้ออบ ก็กินได้ประมาณ2-3วัน ปรากฏว่าหลบฝนเริ่มมีอาการมากขึ้น มากขึ้นแล้วก็แม่อ้อมก็เนี่ยก็ยาเนี่ยก็เอามาทา เพราะวันนั้นเผอิญว่าเรามีปัญหาว่ามันขึ้นที่คอใช่ไหมคะแม่อ้อมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังไงอะ <coughs> แม่อ้อมอะจะเอายาตัวเนี้ยขอเอายาตัวนี้มาทาดูนะเผื่อหลบฝนจะหายโอเค ทาแล้วมันหาย แต่ทีนี้ว่าปรากฏว่าพอไปกินอาหารตัวเดิม แล้วก็กินหือเรื่อยเปื่อยไปอะไรก็ได้อย่างเงี้ยก็เริ่มเป็นเหมือนเดิม หมอก็เลยบอกว่าให้คุณแม่ซื้ออาหารตัวที่เป็น แพงมากค่ะ คือถ้า3กิโลตก 1,698 ก็ 1,700นะคะ ถ้า3ถุงก็ประมาณ 5,000 แต่ทีเนี้ย มันจะมีถุงใหญ่ประมาณ8กิโลหรือไงอะ่ะ ก็ประมาณ 4,000 นิดๆ แล้วเนี่ย แม่อ้อมจะเป็นลม คือมันแพงมากไง แล้วก็เลยถามหมอว่าหมอ มีอะไรที่มันถูกกันนี้ไหม หมอบอกว่าถูกกว่ากันก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้ดีที่สุด แล้วหมอก็เลยบอกว่าครั้งนี้ก็คือ หลังจากที่ให้กินแล้ว คราวนี้พอกินตัวนั้นจนอยู่ตัวแล้วนะคะ ก็ต้องมาทดลองว่าให้หลบฝนกินไก่ กินอะไรก็ได้ที่หลบฝนเริ่มกินแล้วแพ้ คือณตอนนี้แม่อ้อมรู้ว่าหลบฝนกินรสเนื้อไม่ได้แน่ๆ คือผุขึ้นมาเลย แต่ถามว่าก่อนหน้านี้ที่กิน คือหลบฝนก็มาอยู่กับแม่อ้อมประมาณ เดือนเก้า10เดือนกว่า10เดือนกว่าก็ ประมาณ2-3เดือนก็ไม่เป็นไร เพราะว่า2-3เดือนแรกเขากิน เดือน2เดือนแรกอะแม่อ้อมให้กิน เป็น ตอนแรกเลยกินเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนนะ เพชรดีกรีอ่ะเพชรดีกรีที่ว่าเป็นรสไก่ นะคะ มีรสไก่หลบฝนก็ยังไม่ค่อยมีอาการแพ้มาก นะคะ แต่ว่าพอมาเริ่มกินพวก แซลมอนบ้างนู่นนี่นั่นบ้างก็เริ่มมีปัญหา และทีเนี้ยยิ่งล่าสุดเนี่ยก็คือมากินเนื้ออบ เนื้ออบเนี่ยก็เริ่มเนี่ยแม่อ้อมก็เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นมากๆ คุณหมอก็เลยบอกว่าอันนี้คุยกันทางโทรศัพท์กับคุณหมอนะคะ หมอก็เลยบอกว่า หลบฝนน่าจะเป็นทั้งแพ้สิ่งแวดล้อมแล้วก็แพ้ทั้งอาหาร กรรมแล้วทีเนี้ย โอ้ยแม่อ้อมก็แบบ คุยกับแม่เอ๋แม่เอ๋บอกเอางี้นะพี่อ้อมเอาหลบฝนไปปล่อยวัดก่อนดีไหมอ่ะแล้วก็ค่อยไปรับกลับมาเลี้ยงใหม่ แม่ <laughs> อ้อมบอกว่าตายสิตายแน่ๆแม่อ้อมถามแม่เอ๋ก็ถามว่าที่ตายอ่ะ แม่หรือลูกคือแม่จะตายก่อนเพราะว่าห่วงลูก ว่าลูกจะกินยังไงจะนอนยังไงจะอยู่ยังไงไอ้ลูกอ่ะยังไม่เท่าไหร่ไอ้แม่นี่แหละจะตายก่อนเพราะห่วงลูก แล้วเนี่ยแม่อ้อมจะทำยังไงล่ะเนี่ยโอ๊ยตายตายตาย นี่เพิ่งจะอาบน้ำไปนะเนี่ยดูสิคะแม่อ้อมก็ทายาไปเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยกำละทำไงล่ะเนี่ย แล้วกินไอ้ตัวนี้มันก็ท้องผูกด้วยไงหมอบอกว่าถ้าท้องผูกให้กินผลไม้เสริมก็คือกล้วยน้ำว้าแม่อ้อมก็ให้กินกล้วยน้ำว้านะคะกินก็ไม่อึ 2-3 วันอึอย่างเงี้ยแต่ว่ากินอาหารทั่วๆไปเนี่ยเขาอึทุกวันบางทีก็วันละ2 ครั้งอ่ะ แล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกเราท้องผูกไง ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย แม่เริ่มจะเครียดแล้วนะเนี่ยลูก ฮะฝน เดี๋ยวนะ โอ้ย เนี่ยใต้คอเนี่ยอันนี้คือแผลแรกเลยนะคะแต่ว่าทายาแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็เนี่ย อันเนี้ยเริ่มก่อขึ้นมาใหม่เนี่ยเริ่มก่อขึ้นมาใหม่เนี่ยแม่อ้อมทายาเมื่อสักพักหนึ่งนี่แหละทายาลงไปนะต้องไป skinhead อีกแล้วมั้งเนี่ยแล้วข้างนู้นก็เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็แก่แล้วก็ด้วยเนี่ยเริ่มขนเริ่มงอกขึ้นอีกแล้วเนี่ยเยอะเลยแซมขาวเพียบเลยค่ะ แซมขาวเพียบเลยจากมาใหม่ๆนี่ขนดำเงาวับทั้งตัวนี่เริ่มมีแซมขาวแล้ว นี่ตรงนี้อีกเนี่ยตรงนี้อีกเนี่ยฝนฮะ ฮะ แม่ดูตรงนี้ดิ แม่ดูตรงนี้แม่ดูตรงนี้แม่ดูคอ ดูคอหน่อยสิดูคอหน่อย ดูคอหน่อยดูนี้หน่อยนึง หมานี่ นี่ก็ต้องหยอดหูอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ แล้วก็เช็ดหู โอ้ยตายแล้วแม่กลุ้มใจจริงๆเลยเนี่ย ทำยังไงดี ฮะอ้วน หมานี่หมาจรนะเนี่ย หมาจรเนอะ <sighs> แม่อ้อมกลุ้มใจนะคะ FC ให้เปิ้ลค่ะ 3 ชิ้นมีของน้องต่ายด้วย ดูตาดูตาดูตา เปิ้ล3 ชิ้น แม่ก็หั่นให้น้องต่ายเดี๋ยวต้องไปแจกน้องต่ายด้วย นี่ให้พี่ฝนก่อน กินหมดอะคะกล้วยแอปเปิ้ล แม่ดูตรงต้อเอามาให้แบบเนี้ยคิดดูแล้วกันต้องเอามาให้อย่างเงี้ย คือลุกให้ลุกออกมาไม่ลุก อย่าหวังว่าจะลุกมากิน ไม่มีน้ำนี่ถ้าไม่หิวจริงๆไม่ลุกออกมาตอนกลางวันกลางคืนถ้าเอาไว้ในกรงโอเคกินทั้งคืน ไม่ออกเมื่อคืนนี้ก็อยู่ในมุ้งทั้งคืนก็ไม่ออก นั่งจ้องนี้ไม่ยอมกินเขินค่ะ ดูสิคะ คุณชายขนาดไหนแม่ต้องเอามาให้ถึงที่ถึงทางเนี่ย <laughs> กินเสร็จแล้วก็มีเหวี่ยงกะละมังนะแม่มาเก็บด้วยฝนจะนอน เอากับฝนสิคะ ไปก็กินกันเดี๋ยวแม่อ้อมไปแจกน้องต่ายก่อนค่ะ